การปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินตัวหรือไกลเกินตัวหากเราเข้าใจบางอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ แต่เหตุผลที่เรื่องนี้อาจเต็มไปด้วยความซับซ้อนสับสน ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากจริงๆ เข้าใจเข้าถึงได้ยากมาก ก็เพราะในแง่หนึ่งมันมาจากข้อจำกัดของภาษาที่เราใช้ ก็ในแง่หนึ่งมันก็เข้าใจได้เนอะ เพราะไม่รู้จะใช้คำใดมาอธิบายปรากฏการณ์นี้ เลยพูดสั้นๆ ง่ายๆว่า ปล่อยวาง ปล่อยวางมันซะ อย่าไปยึดติดในสิ่งนั้น ปล่อยแล้วเบา ปล่อยวางมันจะได้ไม่ทุกข์ แต่ในแง่หนึ่งหากเราใช้คำนี้กับคนที่กำลังทุกข์อยู่ มันอาจจะสื่อให้เราเข้าใจผิดได้ใน สองสาม ข้อ สองสาม ประเด็นครับ ข้อที่หนึ่ง มันอาจจะชวนให้เรารู้สึกว่าการปล่อยวางคือการที่เราต้องปฏิเสธอารมณ์ความรู้สึกและความปรารถนาของใจตนเอง มองข้ามมันและเป็นการพยายามฝืนและบังคับใจตนเองโดยทางตรง ซึ่งไม่มีทางทำได้อย่างสำเร็จ ยิ่งกระตุ้นให้เกิดปัญหาและความทุกข์มากกว่าเดิมครับ หรือข้อที่สองในทางคล้ายกัน อาจเป็นการชวนให้เราเข้าใจว่าการปล่อยวางคือกระบวนการที่เราต้องต้องเอาความคิดมาสู้และเอาชนะความคิด ในทางคล้ายกันยิ่งไปกันใหญ่ทุกข์กว่าเดิมไม่ได้แก้ไขปัญหา หรือทางที่สาม หากเราฟังคำว่าปล่อยวาง เสมือนกับว่า เออ ทำไมฉันทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ง่ายไม่ใช่หรอ ฉันทำไมเราทำไม่ได้ มันอาจจะกลับกลายเป็นการเข้าใจที่ทำให้เรามาตัดสินตัวเองหรือหรือรู้สึกผิดที่เรามีความปรารถนา มีการยึดมั่นถือมั่น หรือมีความอยากที่จะได้สิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น ซึ่งด้วยตัวมันเองความอยากความปรารถนาไม่ได้ผิดนะครับ มันเป็นธรรมชาติและส่วนหนึ่งของชีวิต ความปรารถนาความฝันสามารถเป็นสิ่งที่สวยงามได้ด้วยซ้ำ นอกจากนี้อาจมีข้อหนึ่งครับ ซึ่งคือว่าการพูดหรือการใช้คำว่าปล่อยวาง มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแล้วเราจะได้อะไรจากการทำสิ่งนั้น เราจะกลายเป็นคนที่จืดเหรอ น่าเบื่อเหรอ ชีวิตไม่มีอะไรเหรอ สนุกไม่ได้เหรอ อยากไม่ได้เหรอ มันผิดเหรอ ซึ่งก็เป็นการเข้าใจผิดเช่นเดิมนะครับ การปล่อยวางจึงเป็นผลจากการเจริญสติปัญญานั่นเอง กล่าวคือหากเราหมั่นฝึกฝนและสังเกตการเคลื่อนไหวของใจตนเอง โดยเฉพาะเวลาเราเจอทางตันและมีความทุกข์ เราจะเริ่มพบว่าหรือเรียนรู้ว่าเออในแง่หนึ่งธรรมชาติของใจมันแปลกดีเนาะ เพราะมันชอบพุ่งออกไปมุ่งออกไปข้างนอกตลอดเวลา ต้องการที่จะครอบครองสิ่งภายนอก เป็นเจ้าของของสิ่งนั้น เป็นเจ้าของของคนนี้ เป็นคู่ของเขา ต้องการที่จะครอบครองครอบงำ ควบคุมเป็นเจ้าของ เพราะใจชอบคิดและเผลอเข้าใจผิดว่า เราจะได้ความสุขไง หากเราครอบครองควบคุมเป็นเจ้าของสิ่งนั้นได้ จึงเป็นการเข้าใจผิดว่าความสุขจึงอยู่ในสิ่งภายนอก แต่หากเราหมั่นฝึกสังเกตการเคลื่อนไหวของใจตนเอง โดยเฉพาะต่อกรณีที่เรามีความอยากและปรารถนามากๆ หรือต่อกรณีที่เราเกิดความสูญเสียเสียหาย และเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นไม่ได้แต่ยังยึดติดยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นอยู่จึงเสียใจ จึงทุกข์ หากเราหมั่นสังเกตเราจะเริ่มพบว่าการที่ใจมุ่งออกไปพยายามยึดสิ่งภายนอก ในแง่หนึ่งมันไม่สามารถนำมาซึ่งความสุขได้อย่างแท้จริง มิหนำซ้ำกลับกลายเป็นการสร้างความทุกข์ เพราะมันเป็นการวางกับดักให้เรา ผิดหวังเสียใจภายหลังไม่เร็วก็ช้าไม่มากก็น้อย การหมั่นฝึกสังเกตใจแบบนี้จึงจะช่วยสอนให้ใจเรียนรู้ว่าการมุ่งออกไปพยายามยึด ครอบครองควบคุมสิ่งภายนอกไม่เกิดประโยชน์ จึงค่อยๆเริ่มคลาย เริ่มปล่อยได้ง่ายขึ้นเอง จึงค่อยๆเริ่มคลายเริ่มปล่อยในมิติต่างๆในชีวิตโดยเฉพาะกับเรื่องที่เราปล่อยได้ง่าย ไม่ใช่เรื่องที่เรายึดมั่นถือมั่นมากขนาดนั้น ค่อยๆฝึกไปเป็นเหมือนกับทักษะอย่างหนึ่งก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้ การปล่อยวางมันไม่ใช่ว่าเราจะกลายเป็นคนที่จืดหรือไม่มีอะไรเลย หรือเป็นคนน่าเบื่อ หรือเหมือนกับว่าเป็นบทลงโทษชีวิตที่เราไม่สามารถ มีความปรารถนาได้ หรือที่เราไม่ควรมีความอยากไม่ใช่ครับ แต่การปล่อยวาง การพยายามยึดในสิ่งภายนอก เป็นผลจากการ Khonphob ใจที่เบิกบานในตนเอง ผ่านการเข้าใจตนเองในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้นนั่นเองครับ เพราะเมื่อเรามีใจที่เบิกบาน เราจึงมีความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริงในตัวเราไง และไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตาม อยู่ในเหตุการณ์ใดก็ตาม อยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ลิ้มรสรสชาติความสุขหรือใจเบิกบานนี้ จึงเป็นเหมือนกับเครื่องเตือนสติโดยอัตโนมัติ ให้เราเข้าใจว่า ใช่อยากได้ปรารถนาไม่ผิด แต่มีสิ่งนั้นก็ดี ไม่มีสิ่งนั้นก็ก็โอเคเช่นกัน มีสิ่งนั้นก็ดี ไม่มีก็โอเค ไม่เป็นไรเช่นกัน เพราะเรามีความเบิกบานในใจเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ทีนี้เราจะเข้าถึงใจที่เบิกบานได้อย่างไร ในทางคล้ายกันครับก็คือการฝึกฝน หมั่นฝึกสังเกตการเคลื่อนไหวของใจเช่นเดิม ในวันวันหนึ่งเรามีความคิด ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ครั้งต่อวัน แน่นอนครับใจเราฟุ้งซ่าน เราคงบังคับหยุดความคิดโดยทางตรงไปไปไม่ได้ แต่หากเราหมั่นฝึกสังเกตเราจะพบว่าความคิดของเรามันโดดไปตลอดเวลา โดดไปสู่อนาคต เกิดความวิตกกังวลใจต่อสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น โดดกลับไปสู่อดีต เสียใจกับสิ่งที่จบไปแล้ว ผิดหวังกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น รู้สึกสูญเสียเสียดาย เสียใจ หรืออาจจะโดดไปโดดมากับการที่เราพยายามต้องการเอาชนะคนนี้ครอบครองคนนั้นอยากได้สิ่งนี้ ก็เป็นความทุกข์เช่นกัน แต่หากเราเริ่มหมั่นสังเกต เราจะเริ่มพบว่าเดี๋ยวก่อนนะ นี่เป็นเพียงแค่ความคิดที่เป็นการปรุงแต่งของใจ มันไม่ใช่ความจริงตามที่มันเป็น เช่น อนาคตเป็นเพียงแค่คอนเซปต์ หรือไอเดีย หรือจินตนาการที่ใจปรุงแต่ง อดีตก็เช่นกัน เมื่อเราเริ่มเห็นสิ่งนี้ ก็เราจะเริ่มหมั่นสังเกตมันด้วยใจเป็นกลางมากขึ้น ดูมันเฉยๆ และรู้ตัวว่าอ๋อ นี่คือความคิด และกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ ใช้ลมหายใจปลายจมูกเป็น anchor หรือเป็นสายดิน ที่ช่วยให้เรากลับมาสู่บ้านเดิม จากลมหายใจใช้ความรู้สึกสัมผัสในกาย เป็นตัว grounding หรือเป็นสายดินที่ทำให้เรากลับมาสู่บ้านเดิม ซึ่งคือความจริงตามที่มันเป็น เมื่อเราฝึกเหล่านี้มากขึ้น เราจึงจะพบว่าเมื่อเรารู้ว่าเราไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่านเหล่านั้น และเมื่อเรารู้ว่าอารมณ์ความรู้สึกเป็นเพียงแค่ประสบการณ์อย่างหนึ่ง มันจึงไม่ใช่การปฏิเสธอารมณ์ความรู้สึกบวก หรือพยายามวิ่งหนีจากความรู้สึกลบ แต่เป็นการดูมันเฉยๆด้วยใจเป็นกลาง เราจะเริ่มพบว่าเดี๋ยวก่อนนะใน moment นี้มันก็โอเคนี่หว่า ใน moment นี้มันก็ปลอดภัยดีนี่หว่า ใน moment นี้ในปัจจุบันขณะนี้มันก็สงบสุขมีความสุขดีนี่หว่า สักพักเมื่อหมั่นฝึกไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มมีใจที่เบิกบานขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ โดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องมีเหตุผล เมื่อเราเริ่มเจาะเข้าถึงสิ่งนี้ได้ ผ่านการเข้าใจตนเองในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น มันจึงกลับกลายเป็นลิ้มรสรสชาติ ที่ทำให้เราเดินไปในชีวิตนี้ ด้วยใจที่มีความปรารถนาแต่ไม่ได้ทุกข์หากไม่ได้สิ่งนั้น เพราะเรามีความสุขที่ยั่งยืน มีจิตใจเบิกบานเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จึงกลับกลายเป็นคนที่เบิกบาน ไปไหนก็มีแต่คนอยากเข้าหาอยากเข้าถึง มีโอกาสสูงขึ้นในการพบเจอกัลยาณมิตร พบเจอสิ่งที่ดี และในที่สุดก็ได้สิ่งที่คุณปรารถนา แต่คุณไม่ได้หวังความสุขจากสิ่งนั้น เพราะคุณมีความสุขเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะคุณเข้าใจว่า การที่คุณพยายามควบคุมครอบครองเป็นเจ้าของสิ่งภายนอก เพราะคุณรู้สึกมาก่อนหรือเข้าใจมาก่อนว่าความสุขอยู่สิ่งอยู่ในสิ่งภายนอกนั้น คุณกลับ Khonphob ความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริงในใจตนเอง ต่างหาก นี่คือเคล็ดลับในการปล่อยวาง มันคือทักษะที่เราค่อยๆฝึกฝนและสะสมไปเรื่อยๆครับ อย่ามองมาในทางที่ขาวดำว่าเราต้องหลุดพ้นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ไม่ใช่ คือความเข้าใจผิด และเป็นการคิดในลักษณะขาวดำสุดโต่งเกินไป เมื่อเราค่อยๆฝึกฝน เราจึงเริ่ม มีการ เข้าใจว่า ธรรมชาติอันแท้จริง คือความสุข มันอยู่ในใจของตัวเราอยู่แล้ว สิ่งที่เราใฝ่หาท้ายสุดแล้ว อยู่ในใจของคุณนั่นไง ความคิดที่ฟุ้งซ่าน ความคิดที่ไม่ใช่ความจริง มันเป็นเหมือนกับภาพมายาที่หลอกเราและบังความสุขนี้ แต่เมื่อเราเจาะลึกลงไป เราจึงจะ Khonphob มันแล้วค่อยๆดึงและพัฒนามันขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพราะมันคือธรรมชาติของเราอยู่แล้ว เพราะหากเราไม่มีความคิดฟุ้งซ่านเราก็ไม่มีทางมีความทุกข์ หากเราไม่กังวลต่ออนาคตหรือเสียใจกับเหตุการณ์ในอดีต คุณก็ไม่มีความทุกข์ และความสุขที่อยู่ในโมเมนต์นี้อยู่แล้ว จึงสามารถทำงานผ่านคุณและผุดขึ้นมาในใจได้ง่ายขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่าใจเบิกบาน เพราะเราปล่อยวางได้นั่นไง